หนุมานทำได้แค่ขยี้กล่องดวงใจทศกัณฐ์ให้ตายจากโลกนี้ แต่พาลีสามารถขยี้กล่องดวงใจจนทำให้ทศกัณฐ์ตายทั้งเป็น พญาลิงพาลีเป็นลูกชู้ของนางการอัจนากับพระอินทร์ นึกโกรธแค้นที่จู่ๆทศกัณฐ์อุ้มสตรีเหาะข้ามปราสาทเมืองขีดขิน นี่เป็นการยามเกียรติตนต่อหน้าทานรกำนัน นึกได้ดังนั้น พาลีจึงเหาะขึ้นไปจะจัดการ ทศกัณฐ์ก็ด่ากลับ ว่านี่มันท้องฟ้า ข้าไม่ได้เหยียบหัวเอง อย่ามาทำเย่อหยิ่งอยู่แถวนี้ พาลีก็โกรธจนหน้าสั่น เลยจะยามเกียรติพญายักษ์ ด้วยการเอาว่าที่เมียมาครองเสียเอง ตัวพาลีนั้นได้รับพรว่าถ้าสู้กับใคร พลังของคู่ต่อสู้จะลดลงครึ่งหนึ่ง และกลับกลายมาเป็นพลังของพาลีครึ่งหนึ่ง ส่วนทศกัณฐ์นั้น มือหนึ่งกอดนางมนโท อีกสิบเก้ามือต่อสู้กับพาลีก็สู้ไม่ได้ จึงต้องร้องไห้กลับกรุงลงกา เจ็บแค้นเคืองโกรธแล้วจะโทษใครได้ จะมีประโยชน์อะไร ถ้ามียี่สิบมือ แต่ไม่สามารถปกป้องคนรักของตัวเองได้ จะมีประโยชน์อะไร ถ้าดวงตาทั้งสิบคู่ ต้องมองลิงใจโฉดจุมพิตว่าที่ภรรยาต่อหน้าต่อตา นี่จึงสามารถพูดได้เต็มปากว่า ผู้ที่สยบทศกัณฐ์ได้อย่างราบคาบนั้น หาใช่พระรามและหนุมานไม่ หากแต่เป็นพาลีพญาลิงแห่งนครขีดขิน